ทดสอบทดสอบครับผมเหยื่อเขียดพี่น้อง ใส่เบ็ดใส่เบ็ดครับ อยู่ในสวน ล่องมะพร้าวน้ำหอม เจอน้ำหอมมือเจอน้ำนี่แหละครับผม นี่ครับผมเขียดเรือตัวหนึ่ง เดี๋ยวว่าน้องกับเบ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าเขียดเรือตัวหนึ่ง ครับเนาะใส่แล้วบ้านน้องกับสี่ห้าจับเขียดแล้วครับผมเราก็มารอลุ้นกัน ใส่มันแล้วครับแต่ว่าได้ยินเสียงปลาบอลนะทุกคน ไป ครับผม ปลูกกระลำดอกแล้วนะครับไปยามเบ็ดนะครับเนาะใส่เบ็ดปลาไว้ เหยื่อเขียดครับผม เออ หลายต้นอยู่ครับนี่แถวหนึ่ง โอ้ยสองแถวครับผม เกือบ เดี๋ยวมืออื่นก็มาปลูกอีกครับผมพยายามเบ็ดปลาก่อนนะครับเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินกัน มันหมานครับ อ้าวทุพี่น้องเหยื่อโบก หลุด โอ้โห โอ้โหพี่น้องโอ้โห เอ๊ะเอ๊ะ นี่เขียดนี่เขียด โอ้โห ใหญ่เลยครับ โอ้โหเกือบสำแขน เออ เดี๋ยวปลดก่อนนะพี่น้องเด้อ หัวหัวหัวบริมีเนี่ยมาตั้งกล่องตั้งยังเลย ก็จะปลูกข้างหน้าครับผม เดี๋ยวไปหาเหยื่อใส่ไปขึ้นครับ โต ว่าน้องเสียเบ็ดไว้หายครับ มือเสาตรงมาเบิ่งแล้วนี่ ไปเกี่ยวงาใหม่ป่ะครับผม โอ้ ไม่เสียเวลานะพี่น้องเนาะพยายามขั้นขั้นใหม่ คุณงาใหม่สั้นๆครับผมเดี๋ยวว่าน้องจะย่างไปจอบเบิ่งก่อน โอ้ เสียบเบ็ดบนแน่นครับ อ้าว เฮ้ยกบพี่น้อง กบใหญ่ด้วย โอ้โห โอ้ยมันแท้ กบกิน กิน ชิโม่ครับ โอ้เป็นหายแตกสะนะโม เหี่ยหาบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มันกินไปดีแล้ววะพี่น้องปลดก่อนนะครับเด้อ โอ้ยเบ็ดก็หมดครับผม งานเก่าอีกแล้วครับผมเบ็ดหาย โอ้ยตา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 ย คันไม่ไฟผมนำหาเลยครับผม มันไปเกี่ยวตายแล้ววะผมว่า โอ้หายไปปองไหนนอเนาะ บ่เห็นครับ เอียงนี่ เหมือนกับหญ้าพันธุ์นะอุ้ย เดี๋ยวมือเสาเบิ่งครับ ตาย เบ็ดหายสองสามหลัง จบเกม มือเสามาลุ้นกัน นี่เหลือ โอ้ปลาซิวเต็มเลย กำลังสิย่างไปรถ โอ้โห บึงหนูกองเลยก่อนนะ